สวัสดีครับผมช่างธีนะครับ ก็วันนี้เรามี งานเปลี่ยนลำโพง ของตัว MacBook A1502 กันนะครับ ตัวนี้เป็นงานด่วนลูกค้ารีบนิดนึง ก็เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนกันเลย อันดับแรกแล้วก็ ไขน็อตฝาหลังมันออก ก็ พอเปิดฝาหลังเสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะทำงานทุกอย่างนะครับ ก็ให้ ถอด ขั้วแบตออกก่อน เครื่องมันจะได้ไม่ช็อต นี่ของเขาแตกข้างขวามา เราก็จะเปลี่ยนแค่ข้างขวาข้างเดียว แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ขั้วแบตกลับเข้าไปที่เดิม นะ ก็ ปิดฝาหลัง นี่ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ง่ายมากเลยวิธีเปลี่ยน ลำโพงของตัว A1502 ก็ถ้าเกิด เพื่อนๆอยากลองเปลี่ยนเองก็สามารถสั่งซื้อ จากร้าน Smile IT ใน Shopee แล้วก็ Marketplace หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะลองเอาไปเปลี่ยนเอง หรือว่าถ้าเกิด เพื่อนๆคนไหนซื้อไปแล้วเปลี่ยนไม่ได้ก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ที่ Smile IT ทุกสาขานะครับ งั้นวันนี้ช่างธีก็ขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ